สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง I am Moss นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำปัตตาเลี่ยนที่ใช้งานดีมากๆนะครับ ในปีนี้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะครับซุนเหมยนะครับ818นะครับ ผมไม่แน่ใจอ่ะ808 ใช่ไหมเออน่าจะเป็น 808 นะครับ ตัวนี้นะครับ ซุนเหมย808 นะครับ A นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฟันแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้สามารถไถแบบเกรียนไถ ทรงนักเรียนไม่ว่าจะเป็นทรง รองทรงนะครับรองทรงสั้นนะครับ ตัวนี้จะไถเร็วมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ทรงทหารนะครับ หรือทรงนักเรียนนะตัดสั้นๆแต่ตัวนี้จะตัดดีมากเลยนะครับ ก็น้ำหนักนะครับ น้ำหนักเบานะครับสำหรับคนที่อยากจะ ตัดผมนะครับ เรียนตัดผมหรืออยากจะตัด เรียนตัดผมนะครับ แล้วก็นำตัวนี้มา ตัดตอนแบบเปิดร้านก็ยังได้นะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบานะครับ เวลาสะบัดสะบัดง่ายนะฮะ ผมอยากจะแนะนำนะครับ คนที่อยากจะได้ปัตตาเลี่ยนนะครับ ที่ใช้งานยาวๆนะครับ ก็มอเตอร์แรงด้วยนะตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบานะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ซุนเหมยนะครับ เป็น ซุนเหมย 808A ละมั้งนะครับ ผมไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่า เดี๋ยวผมดูรุ่นก่อนนะ ซุนเหมย มันไม่บอก แต่จริงๆก็ผมก็จำได้อยู่นะ ไม่แน่ใจว่า 808A หรือเปล่านะครับ มันก็จะมี 818 นะ อันนี้น่าจะเป็น 808 นะครับ 808A นะครับ ตัวนี้นะตัวนี้น้ำหนักเบานะครับ ผมแนะนำเลยนะเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ฟังนะ จะมีไฟบอกนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องเป็นสีเขียว ปรับได้นะครับ ปรับได้นะครับตัวนี้นะครับ มอเตอร์แรง แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะที่แบบเป็นโลหะนะครับ ตัวนั้นมันจะน้ำหนักเยอะนะ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากแบบตัดแบบยาวๆนะครับ ตั้งแต่เปิดตั้งแต่เรียนตัดผมหรือ มาเปิดร้านเนี่ยผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ซุนเหมยนะครับ เยี่ยมยอดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมมาอยากจะมาแนะนำเฉยๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.